ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำเมนูกล้วยไข่เชื่อมรสชาติอร่อยหวานมันกันนะคะ พร้อมเคล็ดลับทำให้กล้วยไม่ดำมาฝากทุกๆท่านค่ะ และกล้วยไข่ที่จะนำมาเชื่อมก็ให้มีสีเขียวๆปนมาแบบนี้นะคะ อย่าให้สุกเกินไปเดี๋ยวจะเละ แล้วก็อย่าให้ดิบเกินไป เพราะว่าจะมีรสฝาดแล้วก็จะไม่อร่อย และก่อนจะปอกเปลือกกล้วยก็มาเตรียมน้ำเกลือไว้สำหรับแช่กล้วยกล้วยจะได้ไม่ดำ น้ำเปล่าก็กะให้ท่วมกล้วยแล้วก็เกลือป่น1ช้อนโต๊ะพูนๆแล้วคนให้เกลือละลาย เสร็จแล้วก็มาปอกเปลือกกล้วยตัดหัวตัดท้าย ลอกเส้นใยที่อยู่ด้านข้างออกด้วยนะคะ กล้วยจะได้ไม่ดำ แล้วก็แช่ในน้ำเกลือไว้ก่อน เสร็จแล้วก็มาทำน้ำเชื่อมกันต่อ สำหรับน้ำเชื่อมก็กะให้ท่วมกล้วยนะคะ ยายแต้วจะใช้กล้วยครึ่งหวี น้ำตาล 500 กรัม แล้วก็น้ำเปล่า 500 ml เทลงหม้อแล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย จากนั้นก็นำขึ้นตั้งไฟ แรกๆก็เปิดไฟกลางก่อนนะคะ ใส่ใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอม จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายหมด พอน้ำเชื่อมเริ่มเดือดก็ปล่อยให้เดือดประมาณ 1-2 นาที จากนั้นก็ตักใบเตยออก แล้วก็หรี่ให้เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วค่อยเติมกล้วยไข่ลงไป ขั้นตอนในการเชื่อมอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าหากใช้ไฟแรงกล้วยที่เราเชื่อมจะแตกแล้วก็จะเละได้ และไม่ต้องคนนะคะ ใช้ทัพพีกดกล้วยเบาๆให้จมน้ำเชื่อมก็พอ แล้วก็เชื่อมไปเรื่อยๆด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ หรือถ้าหากไม่มั่นใจว่ากล้วยอิ่มน้ำเชื่อมได้ดีหรือยังก็สามารถนำออกมาชิมก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าตรงกลางแกนของกล้วยไม่ฝาดก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ ใช้ได้แล้วก็ปิดไฟยกลงจากเตา แล้วมาทำน้ำราดกะทิกันต่อ กะทิ 250 ml แป้งข้าวเจ้าครึ่งช้อนโต๊ะ หรือถ้าหากท่านไหนต้องการความข้นกว่านี้ก็สามารถเพิ่มแป้งได้ค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา ปรุงให้ออกรสเค็มนิดนึงนะคะ คนแป้งข้าวเจ้าให้ละลายกับกะทิก่อน จากนั้นก็นำขึ้นตั้งไฟ เติมใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอม แล้วคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเดือด ให้เดือดเบาๆประมาณ 1-2 นาทีให้แป้งข้าวเจ้าสุก อย่าให้เดือดแรงเกินไปนะคะ เดี๋ยวกะทิจะแตกมัน ถ้ากะทิแตกมันน้ำราดก็จะไม่เนียนจะทำให้ไม่น่าทานได้ค่ะ ได้ที่แล้วก็ปิดไฟแล้วตักใบเตยออก แล้วนำน้ำราดมาราดบนกล้วยไข่เชื่อม น้ำราดกะทิมีรสเค็มนิดๆเวลาเคี้ยวกับกล้วยไข่เชื่อมนี่เข้ากันมากๆเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูกล้วยไข่เชื่อม ถ้าหากท่านไหนกำลังมองหาอาชีพอยู่ก็สามารถทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะ